สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมังกรและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรียนรู้ดูไพ่นะครับ เปิดไพ่4ใบกับชาวราศีมังกรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ใบที่1 hermit ใบที่2อัศวินเหรียญ ใบที่3 4ถ้วย และใบที่4 hangedman โอเคแหละ4ใบเนี้ยไพ่สื่อสารอะไรกับเรากำลังบอกอะไรกับเรา hermit ไพ่บอกว่าไง ศึกษาหาความรู้ คอยดูคอยส่อง มันเป็นไพ่ของการอยู่คนเดียวอะ คอยส่องคอยดู หรือ การเรียนรู้ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการอยู่คนเดียวเดียวดาย โอเคแหละ keyword เดี๋ยวเราจะมาจัดเรียง keyword กันว่า เอ๊ะความหมายแบบเนี้ย เราจะใส่ keyword อะไรดี นักเรียนนักศึกษาดูนะ hermit อัศวินเหรียญ ไพ่อยากบอกอะไร ดูตามหน้าไพ่เลยนะ คุณกำลังศึกษา ดู เรียนรู้ เรื่องอะไรล่ะ การลงทุน การใช้เงินวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณกำลังเลือกดู เลือกซื้อ คุณกำลังอาจจะดู Facebook อยู่ ดู เอางี้ดูโซเชียล คุณกำลังดูโซเชียลเพื่อจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในการทำสิ่งนั้นอ่ะ คุณกำลังวางแผนว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่ มันจะได้กำไรไหม มันจะขาดทุนไหม คุณต้องจ่ายไปเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่า hermit อัศวินเหรียญ สองใบเนี้ย กำลังดูกำลังศึกษากำลังเลือกซื้อ ราศีมังกรคุณกำลังเลือกซื้อเลือกดูอะไรอยู่หรือเปล่า หรือบางทีกำลังแอบส่องใครอยู่หรือเปล่า แอบส่องใครอยู่หรือเปล่าในโทรศัพท์นี่แหละแอบดูติดตามใครอยู่หรือเปล่าเพราะว่า อัศวินเหรียญคุณกำลัง คิดที่จะทำบางสิ่งบางอย่างมีแผนที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้คุณกำลังมันนิ่งอ่ะนิ่งเพื่อคิดนิ่งเพื่อวางแผนนิ่งเพื่อมองอนาคตมองความชัดเจนก่อนว่าคุณจะทำอะไร แต่ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณกลัวเขาปฏิเสธ กลัวการปฏิเสธหรือกลัวว่าได้มาแล้วไม่ถูกใจ กลัวว่า แบบว่า มันไม่รู้จะทำยังไงอะ ลักษณะว่า มันยังหาหนทางออกไม่ได้ว่าจะทำยังไง จะรับดีไหมหรือจะ ไม่รับดีหรือมันมีความอึดอัดใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกออกไป สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คืออดทน อดทนอย่างเดียว อดทนหรือบางครั้งอ่ะถ้าคุณอยากจะ ไปต่อคุณต้องปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ซะ ราศีมังกรตอนนี้ กำลังชั่งจิตชั่งใจอยู่ เอ๊ะจะทำดีไม่ทำดีหรือจะทำยังไงต่อจะไปต่อยังไงมันมีการวางแผน กำลังคิดวิเคราะห์กำลังวางแผนว่าจะเริ่มยังไงดี บางคนบางท่านอาจจะส่องดูเพราะว่าอะไรไปแอบชอบใครอยู่ หรือเปล่าหรือ ฉันชอบอันนี้จังเลย ฉันชอบคนคนนี้จังเลย แต่ก็ไม่กล้า สี่ถ้วย กลัวเขาปฏิเสธด้วยแล้วก็ไม่กล้าที่จะเลือกด้วยไม่กล้าที่จะบอก อยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจ แต่ก็กลัวผิดหวังไง แต่ก็กลัวผิดหวัง hangedman เนี่ยบางทีมันต้องยอมเสียสละต้องทุ่มเท แต่บางครั้งก็กลัวคิดผิด รูปแบบเรื่องราวของไพ่ก็จะประมาณนี้ทีนี้เรามาดู รายละเอียดปลีกย่อย Hermit keyword ของ Hermit คืออะไร Hermit มีคนมาแนะนำมาสอนมาตักเตือน ราศีมังกร มีใครเข้ามาสอนมาตักเตือนมีคนมาบอกเราไหม มีคนมานำเสนออะไรของเราไหมมีคนมาเสนอขายอะไรเราไหม หรือว่าเรากำลังเรียนออนไลน์กับครูคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า อ้าว Hermit ขึ้นมาใน keyword นี้ นะ Hermit เน้นย้ำอีกทีนะครับ Hermit มีคนมาแนะนำมาสอนมาตักเตือน อันนี้เป็นไพ่ดีนะเป็นไพ่บวกนะ อยู่ๆก็มีคนมาบอก มาชี้แนะมาแนะนำราศีมังกร นะครับช่วงนี้อาจจะมีคนมาบอกมาแนะนำมาสอนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญใบที่สอง วางแผนกำหนดเป้าหมาย นะมีคนมาสอนมาบอกแล้ว เริ่มที่จะกำหนดเป้าหมายเริ่มที่จะวางแผนแล้วนะฉันเริ่มที่จะลงทุนแล้วนะเริ่มที่จะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะ แต่อยู่ในขั้นตอนของการวางแผนอยู่นะกำหนดเป้าหมายอยู่นะกำลังนิ่ง ดูซิว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในมือทรัพยากรของเราพร้อมไหม สี่ถ้วย ไม่สบายใจอยากปฏิเสธไม่ต้องการมันมีอารมณ์มันนี้เข้ามาด้วย มันมีอารมณ์ของการอยากปฏิเสธไม่ต้องการ แสดงว่าอะไรมีคนมาบอกให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็คิดอยู่ว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มไหม เราเองก็อยากจะปฏิเสธนะ เราก็ไม่ต้องการนะ hangman ล่ะ hangman คืออะไร จริงใจอุทิศให้เสียสละ คืออะไร ในเมื่อคุณไม่อยากได้ไม่อยากเอาอยากจะปฏิเสธไม่สบายใจไม่ต้องการคุณเลยต้องอยู่ในสภาวะ จำทน จำยอมก็ยอมกันไปนี่แหละ เป็นไปได้ไหมครับ หรือราศีมังกร มีคนชวนคุณไปเที่ยวหรือเปล่ามีคนชวนมาทำอะไรหรือเปล่าแล้วคุณก็กำลังดูว่าไอ้เงินกระเป๋าเนี่ยเงินของฉันเนี่ยมันจะไม่พอแล้วนะ มีหนึ่งเหรียญฉันคงไปกับเธอไม่ได้หรอก หรือฉันก็กำลังดูอยู่ว่าฉันจะหาที่ไหนมาเพิ่มไหม ฉันก็อยากจะปฏิเสธนะงานนี้นะฉันก็ไม่อยากไปนะทริปนี้ฉันก็ไม่อยากเที่ยวนะ แต่สุดท้ายแล้วก็ ก็ต้องยอมกันไป เงินก็น้อย แต่ก็อยากไปก็อยากไปอ่ะสุดท้าย hangman ก็ต้องยอมกันไป อย่างนี้ได้ไหม มีคนมาแนะนำมาบอกให้ซื้อรถคันใหม่ ลองเปลี่ยนรถไหม อัศวินเหรียญก็บอกว่า รถคันนี้ฉันก็ใช้มานานแล้วนะ ใช้มานานแล้วก็อยากจะเปลี่ยนใหม่สักทีแต่มันก็ไม่มีอะไรที่ถูกใจฉันสักอย่างหนึ่งเลย มันไม่มีอะไรถูกใจเลย ขอผ่านไปก่อนนะ ช่วงนี้ยังไม่เอาหรอกไม่อยากได้หรอกเงินมันยังน้อยอยู่ ได้ไหมครับราศีมังกรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณไหม เรามาดูในเชิงของจิตวิทยา hermit คืออะไร ช่วงเวลาของการหาคำตอบ เป็นไหมราศีมังกร ช่วงนี้เป็นเวลาของการหาคำตอบของคุณใช่หรือไม่ อัศวินเหรียญ มีแผนมีเป้าหมายวิจัยก่อนลงมือต้องทำการวิจัยก่อนนะก่อนลงมือทำนะ เพราะฉะนั้น hermit เป็นเวลาของการหาคำตอบและ ช่วงเวลาของการวางแผน นะครับสี่ถ้วย ยังไม่พอใจกับสิ่งที่ได้รับเปรียบเทียบว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราวางแผนมันยังไม่พอใจนะ มันยังไม่ใช่นะมันยังไม่โอเคนะ hangman ลองมองมุมใหม่ๆสิ ลองมองมุมใหม่ๆสิเพราะฉะนั้นราศีมังกรถ้ามันถึงทางตันไปไม่ได้ ลองเปลี่ยนมุมมอง ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนรักอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจคุณ ก็ให้เปลี่ยนมุมมองไง มองในข้อดีของเขาอย่าไปมองข้อเสีย ใช่ปะถ้าคุณรักคนนี้จริงแต่คนนี้เขาทำอะไรไม่ถูกใจคุณนะแต่คุณก็ยังรักอยู่ใช่ปะ คุณก็อาจจะปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ซะ การงานล่ะก็อาจจะมีคนชวนไปทำงานที่อื่นนะมีคนมาบอกว่าบริษัทนั้นให้เงินเยอะบริษัทนี้ให้เงินเยอะคุณก็ชั่งใจแต่คุณก็ไม่ชอบหรอกไปบริษัทนั้นมันไม่คุ้นเคย งานที่ทำไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ hangman ฉันขอคิดดูก่อนนะฉันขอไต่ตองให้ดีก่อนนะ ถ้าเป็นการเงินล่ะ เราเองอาจจะไปเห็นอะไรเข้าแล้วถูกใจหรือมีเพื่อนมาชวนมีใครมาชวนให้เราไปซื้อของชวนไปลงทุนแต่เราก็ยังไม่พอใจ กับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น hangman ฉันก็ขอคิดดูก่อนนะว่าฉันจะหาเงินมาจากไหนจะหมุนเงินยังไง ลักษณะสี่ใบนี้จะเป็นแบบนี้ราศีมังกร เป็นแบบนี้ใช่หรือไม่ โอเคแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูวิจารณญาณเราดูว่าคำถามของชาวราศีมังกรคุณถามมาแบบไหนคำตอบของไพ่หน้าไพ่ก็บอกคุณอย่างนี้แหละ แล้วคุณก็ลองเอาคำตอบเนี้ย keyword เนี้ยไปประยุกต์ใช้กับคำถามว่าถ้าถามแบบนี้คำตอบจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะไพ่แต่ละใบ keyword หลักผมได้บอกไปแล้วแต่ในเรื่องของคำตอบนั้นมันอาจจะไม่ใช่ keyword หลักก็ได้คำตอบทุกคำตอบมันมีการแปรผันแปรเปลี่ยนตามรูปแบบของคำถามแปรเปลี่ยนตามยุคสมัย อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนแต่ถ้าเรายึดหลักในการอ่านว่า keyword ประมาณนี้ ถ้าเป็นในเรื่องราวของเราคำถามของเราเราจะประมาณไหน โอเคไหม แต่ตอนนี้ราศีมังกรคุณเองกำลัง ดูอะไรสักอย่างหนึ่งศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคุณกำลังเรียนรู้ศึกษาหรือมีใครมาบอกคุณให้คุณทำอะไรหรือเปล่า และคุณเองก็กำลังวางแผนที่จะทำสิ่งนั้น แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะปฏิเสธ มันมีเรื่องของความไม่ถูกใจไม่ชอบใจเข้ามาด้วยนะ ทีนี้คุณต้องดูก่อนว่าเอ๊ะสี่ถ้วย ของเดิมก็มีเยอะอยู่แล้วฉันจะซื้อมาเพิ่มทำไม ใช่ป่ะ ขันก็มีอยู่เยอะแล้วบางทีงานเรื่องถ้าเป็นเรื่องงานสี่ถ้วย ไอ้งานใหม่มันก็ไม่รู้ว่าดีจะดีกว่างานเก่าหรือเปล่าไง เพราะว่าความถนัดความชำนาญมันไม่เหมือนกันไง แต่สี่แล้วก็สี่ถ้วยเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบไม่อยากได้ไม่อยากรับไม่ต้องการเพราะว่าฉันก็มีอยู่แล้ว แน่นอนแหละ hangedman ขอคิดดูก่อนนะ ขอไตร่ตรองดูก่อนนะ บางที hangedman อาจจะไม่สนใจอะไรด้วยซ้ำ อย่ามายุ่งกับฉันเลยฉันอยากจะอยู่แบบนี้ของฉันเงียบๆคนเดียว ฉันจะเดินตามวิถีนี้แหละอย่ามายุ่งกับฉันนะ hangedman บางทีก็ชอบทำอะไรที่มันแบบว่าไม่เหมือนกับชาวบ้าน อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อย โอเคนะครับจบแล้วนะครับกับชาวราศีมังกรนะขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคุณนะครับ